เคยบ้างไหมครับที่บางครั้งเราก็เหนื่อยและสับสนกับตัวตนของตัวเราเอง งานที่ยาก เงินที่น้อย โอกาสที่ต้องแย่งชิง ความจำเป็นหลายๆสิ่งที่เราต้องไขว่คว้าเพื่อที่จะให้ได้มา ผมได้เดินทางมาที่นี่ในวันที่สายฝนโปรยปลายลงมา วัดพระธาตุดอยพระฌานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ด้วยทิวทัศน์ที่แวดล้อมไปด้วยขุนเขา ท่ามกลางเมฆหมอกและลมหนาว พระใหญ่ไดบุสึขนาดหน้าตัก 14 เมตร กับพระพักตร์อันสงบเยือกเย็น แน่นอนว่า เช้าวันนี้ ผมมาเพื่อทวงคืนความสงบสุข ให้กับหัวใจของผมเอง วัดพระธาตุดอยพระฌานที่นี่มียอดฉัตรสีทองอายุกว่า100 ปี เป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดลำปาง ความร่มเย็นเหนือม่านเมฆบนยอดดอย ยิ่งทำให้สตินึกคิดของคนเราสงบลงสู่ปัญญา หากมีใครเคยกล่าวไว้ว่า สวรรค์บนดินไม่มีอยู่จริง อย่าเพิ่งเชื่อเขาคนนั้นนะครับ เพราะผมได้สัมผัสมาแล้วจากที่นี่ หลุดจากการไหว้พระขอพร เราสามารถเดินลงมาพบได้กับร้านกาแฟเล็กๆ เต็มไปด้วยมิตรสหายที่เป็นกันเองสุดๆ คาปูชิโน่สักแก้ว กับชีวิตที่ปล่อยวางทุกสิ่ง รับรองได้ว่าวันหยุดนี้คุณผู้ชมต้องอยากมาพักสมองให้ผ่อนคลายแบบผมบ้างแน่ๆ ที่นี่ครับ สวรรค์บนดินที่มีอยู่จริง วัดพระธาตุดอยพระฌานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง